จัดฟันห้ามเสริมคางเด็ดขาด ถ้ายังไม่รู้ ห้า ข้อนี้ค่ะ อย่างแรกเลยที่เขาว่ากันว่าจัดฟันอะค่ะ ห้ามเสริมคางเด็ดขาดอันนี้จริงไหมที่ถามคุณหมอหลายๆท่านมานะคะ บอกเลยว่าไม่จริงค่ะ ระหว่างเราจัดฟันเราสามารถเสริมคางได้นะคะ บอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นความคิดที่ผิดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเวลาเสริมคาง คางก็คือกระดูกตรงนี้เนาะคนไข้เห็นไหม กระดูกกับฟันเรานะคะ คนละส่วนกันนะคะ คางก็คือโครงสร้างของกระดูก ส่วนฟันก็เป็นแค่ฟันตรงนี้เนาะ ไม่มีส่วนช่วยในการที่ทำให้รูปหน้าเราเบี้ยวหรือฟันเราเบี้ยวได้เลยนะคะ อยู่ที่ว่าคนไข้ดูแลหลังการทำคางดีไหมนั่นเอง บอกเลยว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับการจัดฟันแน่นอนเนาะ จริงๆ ทั้งสองอย่างสามารถทำพร้อมกันได้นะคะ แต่ถ้าให้แอดมินแนะนำส่วนตัวเนาะ อยากให้จัดฟันให้เสร็จก่อน เราจะได้ว่าเวลาจัดฟันแล้วรูปหน้าเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยสำหรับคนที่มีฟันยื่นค่อนข้างเยอะ ส่วนคางก็จะทำให้หน้ายาวขึ้น การจัดฟันไม่ได้ทำให้รูปหน้าเรายาวขึ้นเนาะ แค่ทำให้ฟันเรียงตัวสวยและก็สวยงามเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ก็บอกเลยว่าแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าไม่รีบ แนะนำให้จัดฟันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเสริมคางนะคะ บอกเลยว่าจัดฟันสามารถเสริมคางได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย เสริมคางตอนนี้สมัยนี้มีให้เลือกทั้งสองแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นแผลด้านในนะคะ หรือแผลด้านนอกเนาะ ใครที่ทำแผลด้านในก็อาจจะต้องดูแลแผลให้ดีนิดนึงนะคะ อาจจะมีติดเชื้อและมีเชื้อโรคได้ง่าย ส่วนใครที่มีแผลนอกเนาะ ก็อาจจะมองเห็นแผลนะคะ แต่ว่าอาจจะการติดเชื้อแต่อาจจะน้อยลงนะคะ ก็อาจจะต้องดูแลแผลให้ดีนิดนึง ส่วนระหว่างจัดฟันสามารถทำคางได้ไหมบอกเลยว่าทำได้ค่ะ ไม่มีผลต่อการจัดฟันแน่นอนนะคะ แนะนำเป็นการจัดฟันใส Invisalign นะคะ ก็เป็นการจัดฟันที่ทำให้ฟันเคลื่อนที่ในทิศทางและตำแหน่งที่เราต้องการได้อย่างนุ่มนวล แทบจะไม่มีอาการเจ็บหรืออาการปวดเลย ใครที่สนใจจัดฟันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แอดมินแนะนำเลยก็คือการจัดฟันใส Invisalign วันที่เรามาสแกนฟันเราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าเวลาฟันเราเข้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะ เวลาเรายิ้มนะคะมันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งการจัดฟันใสไม่ได้แพงนะคนไข้ที่นี่การจัดฟันใสเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจการจัดฟันใสนะคะ เข้ามาปรึกษาเข้ามาพูดคุยกันได้หรือใครนะคะที่อยากจัดฟันนะคะ อย่าลืมนะ เข้ามาทักเข้ามาพูดคุยกันได้ บอกเลยว่าปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ